หน่อกล้วยน้ำว้าครับ สั่งมาจาก ปทุมนะครับ ยี่สิบ หน่อครับผมสั่งมาทำพันธุ์ครับ เอามาทดลองปลูก เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อครับ ยี่สิบ หน่อซื้อมาในราคา หกร้อย บาทรวมส่งครับ เดี๋ยวจะมาทำการปลูกครับผม ต่อไปก็จะทำการปลูกครับ กล้วยน้ำว้า ปลูกใกล้ๆกับต้นประดู่แดงให้มันอาศัยกัน ให้มันเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งกันและกันครับ ก็เป็นดินเหนียวนะครับ ตรงนี้เป็นดินก้นสระ ที่ขุดขึ้นมา เขาบอกว่าปลูกกล้วยไม่ต้องขุดลึกมาก แค่ จอบเดียว ลึกแค่จอบเดียว ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวครับ ก็เลยต้อง ทำการ ใส่ แกลบดำผสมลงไปครับ ให้แกลบดำช่วย ปรับสภาพดินเหนียว ให้เป็นดินร่วนครับ อันนี้เท่าที่ศึกษามานะครับ หลายหลายท่าน บอกไว้ครับ ก็เลยเอามาทำตามลองดู นี่ครับ คือแกลบดำเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นด่าง มีความเป็นด่าง แล้วก็ ช่วยในการ ดูดซึมความชื้น ไม่ให้ ไม่ให้ น้ำมันขังมันแฉะเกินไป คุณสมบัติก็คล้ายๆถ่านครับ ใช้เศษ เถ้าเศษถ่านก็ได้ครับ ตอนที่ปลูกนี่ก็คือหน้าฝนนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกเจ็ด การปลูกหน้าฝนก็ต้องทำให้มัน พูนขึ้นมา อย่าให้มันเป็นหลุมครับ แต่เขาบอกว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยมัน มันต้องปลูกลึก เห็นเขาว่าอย่างนั้นไม่เหมือนกล้วยหอม กล้วยหอมนี่ปลูกไม่ต้องปลูกลึก กล้วยน้ำว้านี่ต้องปลูกลึก ก็อาจจะไม่ลึกมากครับ ประมาณนี้ ลองดูครับ มีบางท่านบอกว่า ปลูกครั้งแรกเนี่ย รดน้ำให้ฉ่ำไปเลย แล้วก็เว้นสักสามวัน สามวันรดสามวันรดเพราะว่า ถ้ารดน้ำเยอะเกินในช่วงแรกโคนมันจะเน่า ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ สังเกตว่าน้ำมันจะซึมเร็วมากครับ มันมีแกลบ ถือว่าน่าจะได้ผลดีนะครับผมสูตรนี้ อีกสักหน่อยครับ มีคนบอกว่าลดให้ฉ่ำไปเลย ไหลออกข้างหมดแล้ว ซึมบ้าง โอเคครับน่าจะพอครับ เดี๋ยวค่อยมา อัปเดตให้ดูนะครับการเจริญเติบโตว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ย หลังจากที่มัน แตกใบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำปลูกไปเรื่อยๆจนสุด สุดคูนี้เลยครับเพราะว่า ปลูกตามต้นประดู่นะครับยาวไปถึงนู่นเลยให้มันเป็นพี่เลี้ยงต้นประดู่ครับผม สวัสดีครับ